อ่ะโรบิ้น ราณี BR-19 นะลองดึงดูหน่อยเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย แล้ววิเคราะห์หน่อยว่าเป็นไง เสียงมันแน่นแฮะ นี่ขนาดลูก หัวเทียนเก่านะ เป็นไงบ้างนะ มันเป็นยังไง
ดีอะ
ดีเหรอแน่นดีฮะ น้ำมันหมดแล้ว น้ำมันหมด ดับเลยนะ
มันหมด
น้ำหนักเป็นไงฮะ เบาหวิว4 โลนิดเดียว ก็เครื่อง โรบิ้น BR-19 นะตัวนี้ทนนะ อะไรเยอะด้วย คันเร่งแบบแว้นๆเดิมๆญี่ปุ่น สวยๆ 3,600 พอครับตัวนี้รวมส่ง
ทำไงก็มันดีไม้
แน่นๆใครที่ชอบเครื่องแน่นๆแจ๋วๆโรบินเบาๆแล้วเป็นไงนะ
น็อตเหลือง
น็อตเหลืองๆอ๋อน็อตเหลืองๆเลย นะ ของแถมก็เดี๋ยวหาใบมีดสายสะพายแถมให้เนาะ ตัวนี้อายุการใช้งานนานนะฮะ นึกเห็นเครื่องนี้ทีไรนึกถึง ผู้กองคนหนึ่งผู้กองขวัญ ใช้มา19 ปี เข้าท่านี่ดูน็อตแฮนด์ยังเหลืองๆอยู่เลยอ่ะ นี่น็อต คันเร่ง น็อตกกนะฮะ นี่เดิมๆเลย นะไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับใครที่ชอบสายโรบินแล้วก็น้ำหนักเบา เครื่องที่ทนๆหน่อยตัว BR-19 เนี่ยครับทนแน่นอน 3,600 รวมส่งครับสวัสดีครับ